สวัสดีครับทุกๆคนครับ ผมอยู่ที่ถนนกำแพงเพชรหนึ่งเลยสวนจตุจักรมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ขับรถผ่านมาอดที่จะแวะไม่ได้ครับมองเห็นขวามือเป็นร้านขายดอกไม้ ประดับ หลากหลายชนิด ดอกไม้นานาพันธุ์ ก็เลยจอดรถนะครับ นำบรรยากาศที่ร้านดอกไม้มาให้ทุกๆคนนะครับได้ชมกัน โอ้โหเข้ามาดูใกล้ๆครับสวยงามมาก มีหลากหลายชนิดมีหลากหลายสีเนี่ย เขาแขวนไว้ นะครับเป็นกระถางแขวนไว้ โอ้โหสวยสวยจริงๆ นะครับ หลายชนิด ถ้าเพื่อนๆหรือทุกคนนะครับที่เข้ามาดูครับถ้ารู้ก็คอมเมนต์มาครับว่า เป็นต้นไม้ ที่เห็นเนี่ยหลากหลายพันธุ์เนี่ยทั้งดอกไม้ดอกและต้นไม้ประดับต้นไม้แคะเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ครับ เนี่ยทางร้านเขาก็บอกนะครับแต่ว่า มันเป็นตัวหนังสือเล็กๆครับถ่ายก็ไม่ติดผมก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างครับเยอะ เนี่ยครับเนี่ย โอ้โหเป็นพุ่มเลย เนี่ยครับเป็นพุ่มสีเขียวอ่อนๆสวยงามมาก ครับทุกๆคนครับเดินเข้าไปด้านในกันซิว่า โอ้โหสวยมาก โอ้สวยจังเลย
ขายไปยกกล่องค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
อ่ะ เท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
ถ้าลูกค้าก็เจ็ดร้อยเลยค่ะ
อืม อ๋อยกกล่องอ่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ทั้งหมดก็เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ๋ออันนี้เกรดอีกเกรดหนึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ อืม อันนี้เป็นชนิดพันธุ์เดียวกัน อ๋อครับ สวยงามดี เดี๋ยวมาดูทางนี้ต่อครับ โอ้สวยงาม โอ้เนี่ยเป็นระยะเลยเนี่ยเหมาะมากที่จะ เอาไปประดับบ้านสร้างใหม่หรือบ้านเก่าก็ได้ไม่เป็นไรครับที่คนมี จินตนาการด้านศิลปะ โอ้เนี่ยนำมุมบ้านต่างๆเอาไปประดับ โอ้ทุกชนิดเลย หาซื้อที่นี่ ง่ายๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่อะไรส้มแคะ อ่ามีลูกด้วยเนี่ยเนี่ยส้มแคะครับ โอ้ไปดับบ้านดีจังเลย ไม่รู้ว่าส้มอะไรกันแน่ผมก็เลยเรียกส้มแคะเห็ดต้นเล็กๆจิ๋วๆอ่าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาได้โอ้สวนกล้วยไม้ อะไรเนี่ยสวนกล้วยไม้ เออทันหิกรอ๋อก็นี่ร้อยแปดสิบ
ค่ะ เจ็ดร้อยแปดสิบ
เป็นต้นบัวขนาดเล็กเหมาะมากครับสำหรับใช้เป็นประดับสวนหย่อมและสระน้อยๆเล็กๆ อันนี้ดอกไม้สดหรือเปล่า
ดอกไม้สด
เออดอกอะไรครับ
กล้วยไม้
เอากล้วยไม้ สวยมาก ครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเนี่ย อุปกรณ์กระถาง ปุ๋ย ยารักษาฮอร์โมนต่างๆมี วางขายจำหน่าย เนี่ยนะครับเยอะเลยทีเดียว ครับเดี๋ยวเดินไปสุดๆโอ้อันนี้เป็น กล้วยไม้ครับเดินไปสุดๆ โอ้โหสวยงามมาก หลากหลายสี เนี่ยครับ นี่อะไรโอ้ อะไรมงคล ออคิด นะครับ คงจะเป็นชื่อร้านเขา ครับเดินไปอีก โอ้อะไรเอ่ยโอ้มาใกล้ๆโอ้เป็นไผ่ ไผ่แคะไผ่ หลายชนิดด้วยกัน โอ้ถ้าเป็นบ้านชนบทนะครับทั่วๆไปนะบ้านบ้านนอก นะตามเขาตามป่า ก็ไปขุดเอามาไม่ต้องซื้อแต่ที่นี่ครับ เอามาแล้วเป็นเงินเป็นทองหมดเนี่ยเข้ามาตกแต่งเนี่ยมาตกแต่งมา มัดเป็น เนี่ย โอ้เนี่ยหลากหลายหลากหลายครับผมไม่ได้อ่านให้ทุกคน ได้ฟังครับแต่ให้ดูเอาก็แล้วกัน เนี่ยโอ้ทุกชนิดเลย ไผ่แคะไผ่ใหญ่ เขาเรียกว่าพืชตระกูลไผ่ โอ้ เนี่ยครับ อ่ะไปต่อ ครับทุกๆคนครับที่เข้ามา มาชมนะครับ พูดถึงว่ามีใจรักต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับและไม้แคะไม้ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ผมว่ามาที่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ครับ คงจะเดินมาถึงที่นี่นะครับต้อง เข้าไปด้านใน ครับไปด้วยกัน อย่าเพิ่งหนีจาก ไปเดิน เป็นเพื่อนกัน โอ้เห็นต้นอันนี้อยู่ไกลๆต้องเข้าไปดูใกล้ๆสิ โอ้ เดี๋ยวดูใกล้ๆสักนิดนึงเนี่ยครับต้นเนี่ยเขาเรียกว่าต้นปงนะ เมื่อก่อนนะเป็นเด็กๆเนี่ย เนี่ยที่บ้านผมเยอะเลยเป็นเด็กๆนะขุดมาทำรถ นะครับมาทำล้อรถ ไม้ไผ่ทำเป็นรถสองล้อ เนี่ย โอ้เดี๋ยวเดินไปอีก โอ้เป็นบันไดขึ้นโอ้ประดับอย่างสวยงามมากน่าถ่ายรูป น่านั่งถ่ายรูป อ่ะ ไปขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปดูสิ ไม่รู้ว่าเขาจะว่าหรือเปล่าแล้วก็เห็นเงียบๆอ่ะไป เนี่ยครับ ซ้ายขวา ข้างบันได เนี่ยบอกเขียนป้ายบอกว่า ขายทั้งนั้น เนี่ยหลากหลายชนิด นะครับ อ่ะไปต่อ อืมเห็นด้านหลังนะครับต้นใหญ่ๆพ้นมานะผมเรียกต้นเกตไม่รู้ทางภาษาทางการเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ โอ้ผมชอบจังเลยเนี่ยต้นไม้แคะต้น และต้นอะไรเนี่ยเนี่ยเอาไปปลูกไว้ มุมเสาบ้าน หน้าบ้านโอ้สวยงาม โอ้เงียบจังเลย คงจะไม่ไปแล้วเดี๋ยวเขาหาว่าไปขโมย เดี๋ยวหาว่าเป็นขโมยกลับดีกว่า ขอบคุณครับสำหรับทุกๆคน ที่แวะเข้ามา เที่ยวชมไม้ดอกไม้ประดับต้นไม้แคะและไม้นานาพันธุ์ด้วยกัน ครับก่อนจากกันขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับโกแวะกินเที่ยวด้วยนะครับสวัสดีครับ